ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันพฤหัสบดี วันที่ สิบเจ็ด เดือนที่สาม ในหัวข้อเรื่อง พระคริสต์ความชอบธรรมของเรา และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม หนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่สามสิบ โดยพระองค์ท่านทั้งหลายจึงอยู่ในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระปัญญาจากพระเจ้าสำหรับเรา ทรงเป็นผู้ทำให้เราชอบธรรม ทรงเป็นผู้ชำระเราให้บริสุทธิ์ และทรงเป็นผู้ไถ่บาป หนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่สามสิบ พี่น้องคะ สิ่งที่เราเพิ่งอ่านคือความจริงที่ทรงพลังที่สุดประการหนึ่ง ที่ได้เปิดเผยสำแดงแก่เราในพระคำของพระเจ้า นั่นคือยิ่งใหญ่มาก นั่นคือพระคริสต์ได้ถูกทำให้เป็นความชอบธรรมของเรา ความชอบธรรมของคุณคือความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ คุณไม่ได้ทำเพื่อให้ได้รับ คุณบังเกิดมาพร้อมกับสิ่งนี้เมื่อคุณบังเกิดเข้าในพระคริสต์ บางสิ่งที่ทรงพลังที่ความชอบธรรมของพระเจ้าทำเพื่อคุณและในตัวคุณ คือสิ่งนี้ทำให้คุณเป็นนาย การมีจิตสำนึกของความชอบธรรม ทำให้คุณครอบครองในชีวิต และเหนือสถานการณ์ต่างๆ ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์เปิดเผยสำแดง เรื่องนี้เมื่อเขากล่าวในอิสยาห์บทที่ ห้าสิบสี่ ข้อที่ สิบเจ็ด ว่า อาวุธทุกชนิดที่ทำขึ้นเพื่อต่อสู้เจ้าจะไม่ชนะ และเจ้าจะพิสูจน์ว่าลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้เจ้าในการพิพากษานั้นชั่วร้าย นี่คือมรดกของบรรดาผู้รับใช้ของพระยาเวห์ และการให้ความยุติธรรมต่อพวกเขานั้นมาจากเรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ พี่น้องขา ความชอบธรรมของคุณเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลกล่าวถึงในพระธรรมฟีลิปปีบทที่สามข้อที่เก้าว่า เมื่อเขากล่าวว่าและจะได้เห็นว่าข้าพเจ้าอยู่ในพระองค์ ไม่มีความชอบธรรมของข้าพเจ้าเอง ที่ได้มาจากธรรมบัญญัติ มีแต่ที่ได้มาโดยความเชื่อในพระคริสต์ คือความชอบธรรมที่มาจากพระเจ้าโดยความเชื่อ ฮาเลลูยานะคะพี่น้อง จงเป่าประกาศอย่างกล้าหาญบ่อยๆว่าพระคริสต์ทรงเป็นความชอบธรรมของฉัน อย่าให้ซาตานหลอกคุณให้เชื่อว่าคุณไม่ชอบธรรมพอสำหรับพระพรของพระเจ้า คุณชอบธรรมเหมือนที่พระเยซูทรงชอบธรรม เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นความชอบธรรมของคุณ ความชอบธรรมของพระองค์เป็นสิ่งที่สำคัญ และนั่นคือสิ่งที่คุณมี ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ ซึ่งเป็นพระพรและของขวัญของพระเจ้าแก่มนุษย์ทุกคน ในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดเป่าประกาศว่า เพราะว่าถ้าโดยการละเมิดของคนเดียวเป็นเหตุให้ความตายครอบงำอยู่โดยคนเดียวนั้น มากยิ่งกว่านั้น คนทั้งหลายที่รับพระกรุณาอันไพบูลย์และรับของประทานคือความชอบธรรม ก็จะดำรงชีวิตและครอบครองโดยพระองค์ผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์ ในพระธรรมโรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบสี่ คุณได้ถูกประกาศว่าชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่าในพระเยซูคริสต์ พี่น้องคะ ด้วยชีวิตและธรรมชาติแห่งความชอบธรรมของพระองค์ในวิญญาณของคุณ ตอนนี้คุณสามารถกล้าสามัคคีธรรมกับพระเจ้า ด้วยความรัก โดยปราศจากความรู้สึกผิดการกล่าวโทษ หรือความต่ำต้อย ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้า ฉันได้รับการประกาศว่า ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่าในพระเยซูคริสต์ ด้วยชีวิตและธรรมชาติแห่งความชอบธรรมของพระองค์ ในวิญญาณของฉัน ขอบพระคุณพระบิดาสำหรับการเสียสละแทนของพระเยซูคริสต์ ซึ่งข้าพระองค์ได้ถูกทำให้ชอบธรรม ผ่านทางของประทานแห่งความชอบธรรมที่ข้าพระองค์ได้รับ ข้าพระองค์เดินในการปกครอง และการครอบครองเหนือสถานการณ์ต่างๆ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์